สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sunny Botanic ครับผม วันนี้ซันจะไปฉีดวัคซีนแล้วครับ ก็คือจริงๆที่มาเลเราสมัครวัคซีนได้ตั้งแต่สิ้นเดือนสองมกราคมกุมภาสิ้นเดือนมกราแต่ซันเพิ่งได้เอ่อนัดวัคซีนเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ตอนนี้วันนี้คือวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมก็เลยซันรอประมาณเกือบเป็น ห้า เดือน เพิ่งจะได้นัดฉีดวัคซีน ซันได้นัดวัคซีนประมาณ สิบโมงเช้า ตอนนี้ประมาณ เก้าโมงเช้า ก็เลยซันจะไปเร็วนิดหน่อย จริงๆที่ที่มาเลเรามี สาม ยี่ห้อก็คือ Pfizer sinovac กับ astrazeneca แต่ตอนนี้ astrazeneca แค่ให้คนที่ volunteer ฉีด แต่ก็เลยคนทั่วไปเขาเลือกไม่ได้หรอก จะได้ sinovac หรือว่า Pfizer ก็แล้วแต่โชคชะตาแล้วแต่โชคของเรา ตอนนี้ซันก็ยังไม่รู้ว่าซันจะได้ Pfizer หรือว่า sinovac ก็เลยเรามาดูกันว่าเดี๋ยวซันจะได้ฉีดยี่ห้ออะไรบ้าง ดูดิ ตอนนี้เพิ่งเก้าโมงกว่า แต่มีหลายรถที่ออกมาแล้วก็คือ ผมว่า system นี้อาจจะดีมั้ง เพราะว่าไม่ใช่ทุกคนจะมาเวลาเดียวกัน แล้วก็เราจะมาตามเวลาของเรา แล้วก็ที่นี่จะมีบูธที่จะตรวจมั้ง ไม่ใช่ อ๋อไม่ใช่ขอโทษนั่นนี่คือ <laughs> ขายของ ขายของกิน โอเค เรามาถึงที่แล้ว มาถึงที่ที่ฉีดวัคซีนแล้วครับผม อันนี้คือบูธที่เขาจะตรวจว่าเรามี appointment กี่โมงอะไรอย่างงี้ นี่ โอเคครับ ตอนนี้คนกับรถค่อนข้างจะเยอะนะครับ ก็คือเรื่องดีแหละ เพราะว่าทุกคนจะได้วัคซีนตอนนี้ ใช่ใช่ผมว่าเป็นภาพที่ดี อันนี้คือทางเข้า เราก็เจอเพื่อนมัธยมด้วย นัดของผมคือ สิบโมงอะ แต่เขาให้เข้าเร็วเพราะว่าที่นู่นอะมี system ที่ดี เข้าไปเร็วเลย ทุกคนเข้าไปได้ฉีดเร็วมากๆเลย ดีมากเลย ตอนนี้คือฉีดเรียบร้อยแล้ว แต่เมื่อกี้เขาไม่ให้ถ่าย ก็คือตอนนี้กำลังจะรอให้พักผ่อน สิบห้า นาที เดี๋ยวซันค่อยอัปเดตว่าวันนี้เป็นไงบ้าง ที่นี่จะเป็นโซนที่แบบพักผ่อน สิบห้า นาทีครับ ดูดีก็คนก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่นะครับ นี่เป็นห้องของเขาครับ อันนี้คือที่ถ่ายรูปครับ เวลาตอนนี้คือ สิบโมงสิบครับ ก็คือผมถึง เก้าโมงสิบห้า แล้วก็ผมเรียบในภายในหนึ่งชั่วโมง ผมก็ได้ฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้ว แล้ววันนี้ที่วัคซีนที่ผมได้ก็คือ sinovac ก็คือเรามีทางเลือก ไม่ใช่ทางเลือกหรอก เราได้แค่สองก็คือ sinovac หรือว่า pfizer แล้วคือผมไม่รู้ผมได้อะไรจนถึงเมื่อกี้ก่อนที่เขาเอ่อจะฉีดเขาจะบอกว่าเออคุณได้ไฟเอ่อคุณได้ซีโนเอ่อ sinovac ครับ แล้วก็คือเขาไม่ให้ถ่ายเลยเมื่อกี้ก็คือน่าเสียดายนิดหน่อย เขาไม่ให้ถ่ายสถานการณ์ตอนฉีด แต่ก็ไม่เป็นไร ผมจะเล่าอะไรนิดหนึ่งก็คือสถานการณ์ที่มาเลตอนนี้จริงๆคือแย่มากๆเลย แย่มากๆ คือวันก่อนวันก่อนประมาณ วันก่อนเราได้เคสประมาณ เก้าพัน กว่า แล้วเมื่อวานเขาผ่านหนึ่งหมื่นเลยได้คือหมื่นหนึ่งเลยหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งคนโดนโควิดเลยอะที่มาเลก็เลยสถานการณ์ค่อนข้างจะแย่ ตอนนี้รัฐบาลก็ไม่รู้จะทำอะไรดี แล้วก็เอ่อไม่มี plan ดีๆที่แบบจะแก้ปัญหานี้ แต่อย่างน้อยคือคนที่ได้วัคซีนก็ประมาณมี สี่แสน สามแสนกว่าคนแต่ละวัน ก็เลยผมว่าอันนี้จะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับประเทศมาเลก็เลยเราค่อยมาดูกันว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงบ้าง